คือแล้งซ้ำซากนี่มันพื้นที่ของอำเภอตาพระยาเนี่ยทุกปีเนี่ย ที่ว่าน้ำท่วมเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ท่วมหรอกเพราะว่าฤดูที่เขาทำนาเนี่ยพอถึงฤดูที่ต้องหว่านเนี่ยอย่าง มกรา เมษาพฤษภาเนี่ยช่วงที่ต้องหว่านเลยนะฮะ ทีนี้ช่วงดังกล่าวเนี่ยน้ำมันจะไม่ตกหรือฝนไม่ตกเลย ช่วงประมาณ 2-3 เดือนเนี่ย หลังจากหว่านไปแล้ว 3-4 เดือน ทีนี้ ข้าวก็เริ่มเหี่ยวเฉาตาย พอช่วงดังกล่าวนี้ ฝนก็จะเริ่มต
อืม
กมาแล้วก็ไอ้ข้าวที่มันเหี่ยวอยู่แล้ว มันก็
ถูกน้ำท่วม
ถูกน้ำท่วมหมดเสียหายหมดอย่างเงี้ย ก็เลย ไอ้ที่ว่าฝนแรงนี่เพราะสาเหตุอย่างนี้แหละ นะ
ที่ผ่านมาเราทำไงบ้างครับ
ที่ผ่านมาก็ทุกปีที่เราทำก็หว่านรอฝนอย่างเดียวเพราะว่า
อืม
ไอ้น้ำ ที่เราเก็บกักไว้มันไม่มีที่เก็บกักน้ำ
ครับ
ใช้ในการเกษตรนะฮะ ทีนี้ เมื่อ พอช่วงฤดูมันจะหมดฤดูทำนาแล้วยังเหลืออีกเดือน2 เดือนที่ต้องปักดำเนี่ยมันก็ทำไม่ทัน อันนี้ทำให้ข้าวเสียหายมากในส่วนตรงนี้แหละ
อืม
ครับ
แล้วปีนี้เป็นไงบ้างปีนี้
ปีนี้ก็ที่ผ่านมาเนี่ยฝนก็ตกเหมือนเช่นทุกปีนะฮะคือจะทิ้งช่วง ในฤดูอย่าง พฤษภามีนาเมษอะไร พฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ยจะทิ้งช่วงนานมาก
อืม
และก็ช่วงหลังๆก็มีตกมาติดต่อกัน ตกหนักมาก เนี่ยคือปัญหาที่ของอำเภอหรือว่า ของตำบลทับเสด็จที่ประสบทุกปี
อืมแล้วกำนันได้ประสานกับทางหน่วยงานไม่ว่าจะดำเนินการยังไงแก้ไขปัญหาเรื่องนี้
หน่วยงานเราก็ประสานไปแล้วทางไม่ว่าจะเป็นทางอำเภอโดยเฉพาะอำเภอเนี่ยปีนี้ได้รู้สึกว่า ก็ดีนะครับที่ได้ นายอำเภอให้ความสนใจในเรื่อง แหล่งน้ำทำการเกษตรหรือที่เก็บกักน้ำ ก็ทำเรื่องไปให้หน่วยงานแต่ละ อย่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าองค์กรบริหารส่วนจังหวัดและก็จังหวัด ทางอำเภอก็ได้ทำเรื่องส่งไปแล้วนะครับ
อืมก็คงว่าต่อไปคงจะมีการพัฒนาปรับปรุงดีขึ้นเนาะ
ครับคงจะดีขึ้นฮะ
อืม
เพราะว่ายังไงก็เรื่องแหล่งน้ำนี่โดยเฉพาะ ที่กักเก็บน้ำเนี่ย หรือจะมีเขื่อนอะไรสักที่หรือเพิ่มขึ้นมานะฮะเพื่อให้ พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้มีแหล่งน้ำทำการเกษตร ให้เพียงพอนะครับ
แล้วถ้าไอ้ ราษฎรท่านนี่ส่วนใหญ่ ทำเกษตรอย่างเดียวใช่ไหม
100% นี่ที่ทำการเกษตรนี่ประมาณสัก
อืม
90% นะฮะ
มีปลูกอะไรบ้าง
ส่วนมากจะเป็นข้าวมาอันดับหนึ่งแล้วก็มันสำปะหลัง ส่วนอ้อยนี่ก็ มีบ้างฮะแต่ไม่มากเท่ากับนาข้าว
ครับผม แล้วท่านธวัฒน์ นั้น ไปชี้หน่อย เอออ่ะเดี๋ยวสัมผัสท่านสวัสดิ์หน่อยว่ามันนี้
มันนี่ปลูกมาเกือบปีแล้วครับ ก็ยังอยู่แค่นี้แหละครับ
อืม สาเหตุมาจากอะไรท่านสวัสดิ์
มาจาก แล้งก็ว่าได้ครับ
อืม
ที่ แล้งมาตั้งแต่ตอนปลูกแล้วมาโดนฝนช่วง หน้าฝนช่วงเดือน 9 10 11เพิ่งมาโดนฝนช่วงนั้น
อ๋อมันก็เลยแค่ไปเลย
ครับ ครับ ก็หลังจากนั้นมาก็ไม่เคย โดนฝนอีกก็แคะอยู่อย่างนี้แหละครับ
แล้วมันเป็นอย่างนี้เกือบหมดไหมพื้นที่ทุกพื้นที่ในตำบลเนี่ย
เกือบ หมดทุกพื้นที่นะครับ
เป็นแบบเดียวกันเลยนะ
ครับเป็นแบบเดียวกันครับ
อืมครับผมครับ โอ้มันก็ไม่งานเหมือนกันนี้ใช่ไหมมัน